อ่ะกราบสวัสดี พี่ๆชาว เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับ วันนี้เรา จะพามาชมนะครับนะเหรียญวัตถุมงคลของ พระอาจารย์ประสูติปิยธัมโมวัดในเตานะครับ มาชมรายการเหรียญที่ระลึกรุ่นรวยยั่งยืนนะครับ แต่ละรายการนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ และเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลสี่รุ่นนะครับ ที่เป็นหน้าพระอาจารย์นะครับ และนี่เป็นรุ่นยืนรุ่นที่หนึ่งด้วยนะครับนะ ก็ก่อนที่จะมารับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ พี่ๆทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัพเรื่องราวดีๆนะครับของพระเครื่องนะครับนะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมได้ศึกษากันนะครับสำหรับเหรียญรวยรวยยั่งยืนนี้ <coughs> นะครับ ก็ รูปร่างหน้าตาเหรียญนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาชมแต่ละรายการนะครับนะที่ผมได้เก็บนะครับสะสมนะครับเช่าหาบูชาเอาไว้นะฮะรายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ลงยาพื้นสีแดงนะครับ แกะบล็อกหน้าเหมือนพระอาจารย์มากๆนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วองค์นี้ รัดประคตถือประคำนะครับ ถือไม้เท้านี่คือพิมพ์ยืน ตรงรุ่นหลวงปู่เลยนะครับนะ นี่เลยด้านหลังนะครับ จะเป็นยันนะรวยแบบนี้ หลังจะเป็นยันนะรวยแบบนี้นะครับ เสือนอนกินนะจ๊ะบนกองเงินกองทองนะครับ สวยงามมากอักขระยันลงตัวนะครับ แต่ละองค์มีความสวยมีความคมนะครับ มีความชัดเจนมากนะครับ ก็รายการหลากหลาย นะครับ นี่เช่าหาสะสมกันได้สบายใจนะครับ รุ่นนี้จำเริญบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับจำเริญบล็อกเรียบร้อย ไม่มีการจัดสร้างเพิ่มแน่นอน นะครับพระสวยมากเนาะแต่ละรายการเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ อยากจะออกนะครับ หรือมีเก็บกันอยู่แล้วนะครับ รายการไหนก็แล้วแต่ นะครับ อยากจะออกอยากจะ ปล่อยบูชานะครับ พี่กดติดตามแล้วทักหาผมได้เลยนะครับ ติดตามแล้วกดทักหาผมได้เลยนะครับ ผมรับเช่าวัตถุมงคลรุ่นรวยยั่งยืนนะครับนะของพระอาจารย์ประสูติปิยธัมโมนี้นะครับ ก็เหรียญเนี่ย ดูนะพี่หน้ากากนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ เหรียญยืนรุ่นแรกด้วยนะครับ พระสวยคม นี่เลย นะครับ เรื่องราวดีๆ พระปลุกเสกนะครับสองชั่วโมงเต็มนะครับ ว่าด้วย พิธีพุทธาภิเษกนี้นะครับ เป็นพิธีที่ ตรงตำรับตำราของชาวปากใต้นะครับนะ มีมายาวนานนะครับนะตั้งแต่ยุคศรีวิชัยนะครับ เหรียญรวยยั่งยืนพระ